สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทำ เมนู มะเขือยาวผัดกะเพรา ก่อนอื่นก็ใส่น้ำเปล่าลงลงไป พอน้ำเริ่มเดือดก็จะโขลกพริกกับกระเทียม พอหยาบนะครับ ลงไปรวนให้มันหอมก่อน พอเริ่มหอมผมก็จะใส่ไก่สับ กับเต้าหู้สับ เนาะเอาไปผัดเอาไปสับรวมกันครับ ต้องการโปรตีนร่างกายต้องการโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ พอไก่เริ่มสุกผมก็จะใส่มะเขือยาวลงไป ไปผัด เริ่มสุกก็ใส่น้ำมันหอยลงไป สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไปครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เช่นเคยนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีรูปร่างที่ดีนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ